ฉันดี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป ก็หัวใจไม่ดี ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี
เดี๋ยวบังพี่แวน
คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป ก็หัวใจอยู่ที่เธอ
ตรงนี้จะชูไม่ได้เพราะว่าติด
สวัสดีค่ะ
ไอ้
มอนิเตอร์พร้อมไหมครับ
บอลจะจับใช่ปะเดี๋ยวให้ลายบอลก็ได้เป็นส่งพิธีกรแล้วเดี๋ยวไปรับช่วง
มอนิเตอร์พร้อม
พร้อมค่ะ หนูชอบค่ะ
โอเค
เข้ามาส่งไปรับเสร็จแล้วก็ ออกเบรกเบรกแล้วเดี๋ยว
ลืมเอาเมลบนเด็กไว้ก่อน ไม่คนแก่ ไป
อยู่ที่กล้องนู้นตรงหน้าจอใหญ่
กล้องหน้าจอใหญ่กล้องกลาง
น้ำครับลองแฝงเมื่อกี้มันวีใช่ไหม
ใช่
โอเคแล้วค่ะ
น้ำกัน
กำหัวมาพี่กำหัว
กันกุนนะคะลูก
กำหัวมา นี่ไงนี่ไง นี่ไงก็ผมบอก อย่าบอกเขาสิ น้ำ
พี่กล้องไหนพี่เขาบอกกล้องไหนนะกล้องกลางให้น้องเขาบอกกล้องไหน
กล้องไหนก็ได้ได้เลย
1 นาทีค่ะ เดี๋ยวรับกลับเข้ามาพิธีกรจะส่งโชว์ให้นะคะรับไปต่อเนาะ
ผมเป็นห่วง
กล้องไหน
นะเรียบร้อยเข้าห้องเลย
กล้องสองกล้องกลางนะ พี่ทอนส่งโชว์กล้องกลางนะลูก
ครับผม
30 วิค่ะเตรียมตัวกรีดการ์ดได้นะคะถ้าพี่กรส่งแล้ว พร้อมนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ น้อยเหยียบเหยียบหน่อยครับเดี๋ยวโต๊ะเข้าลุกขึ้นหน่อยครับเดี๋ยวนั่งที่เดิมนะลุกขึ้นแป๊บนึง
ขอดูสกิปหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
นิดนึง ก้มหัวแล้ว
จะแข่งกล้องเข้าไปไง แข่งกล้องให้มันเดินหน้าไปนะ
เปลี่ยนไหมเดินหน้ามาเดินหน้ามา
ใช้แบบรับธรรมดาไม่ต้องอะไรนะหรอก
อ๋อผมมาพี่แล้ว
พื้นที่ไม่อำนวยด้วย
ทำไมวะ เขาเรียกพวกพี่แล้ว
ได้เปล่า
แก่นะ กินได้กินได้
น้ำ
ค้างจากเมื่อวาน
สองเบรก
น้ำเมื่อวาน
ทั้งวัน
ได้ทำไมได้ปะล่ะ
เป็นแบบแก้ข่าวนะ ก็คือเป็นแก้ข่าวพาดหัวข่าวก็จะแบบว่าเวอร์วังอลังการ
เพราะมันพอมันเขียนแล้วมันเขียน
พาดหัว
ยากเลย
ก็จะเกี่ยวกับเรื่องเพลงซองเรื่องเกมอะไรอย่างเงี้ย
ระยะมันใหญ่
ให้เป็นตรงหน้านี้เลย
เข็นน่ะไปเข็นได้อยู่ ทำไม จังหวะเซ็นน่ะให้เข็นแหวกยื่นหัวมาแถวนี้แล้วกัน เซ็นน่ะเดี๋ยวให้เขาเดินแหวกมาเข็นแค่ยื่นแหวก
แต่เสียงร้อง
ยาก เออให้จังหวะยื่นหัวเข้าไปอ่ะแล้วก็ไปยืนดักทางเขาแล้วกันแล้วก็ใช้2 กับ 3 นี่นะจังหวะไป แต่แค่เอื้อมมาเซ็น เดี๋ยววันอื่นเราค่อย
เห็นตรงกลางแล้วป่ะ
ทำไม
แบกกลางมาเลย
แหวกกลางเดี๋ยวมันจะไม่
เออตอนนี้ไงออกข้างสองข้างไง อันนี้อยู่กลางเลยอ่ะ ยืนหัวไปดูเลยอ่ะทีเดียวเลย ไม่ต้องเอาคนแล้วเอา คนหมดแล้ว
อ๋องั้นไปจะแหวกแล้วเอาหัวเข้าไปใช่ไหม
หัวจิ้มเลยตู้เลยอ่ะ ตู้เลยอ่ะ
ทันไหมล่ะ2 นาทีประมาณ2 นาที แฟนคลับแหวก
เดี๋ยวตรงกลางขอลุกแป๊บนึงครับขอลุกแป๊บ
ไม่เป็นไร กี่นาทีถามเวลาด้วยใครอยู่ โน้ตเซ็นกันแล้วไปอ่ะ
30 วิครับ เบรกนี้จบแล้วออกเบรกนะ
ได้ครับ ดูกันว่าสามเด็กมา
เล่าข่าวเล่าหรือเนอร์มา20 วิ
พี่กับฟรีเหมือนกัน
มันจัดเพราะว่าจะเอาแบบ
พี่ก็ร้อนเงินเหมือนกันเนี่ย
ยังร้อนเงินอยู่
พี่ก็ช็อตเหมือนกัน
เล่าแล้ว
เราข่าวเราเหลือนะ มีเข้าใช่ไหม มีเข้าใช่ไหม ได้มือเข้า มือเข้า มือเข้า
ฟังเพลงหน่อยครับ
ไปอย่างนั้นก็แล้วก็เหงา ไม่ได้ไม่ไกลก็วนมาที่เก่า
แอนไม่ตายดีว่ะ
ไม่มีที่ใดน่าหายใจ ไม่ได้ไหม ที่ไม่ดี ขาดเธอไม่ไหว สักนาที
แชมป์คนเดิมครับผมที่โฟคิวไปไหนเลยนะฮะแล้วก็น้องน้ำกับคุณนัทนะครับหรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งน้ำเอมนั่นเอง ชื่อช่วงว่า
ชื่อช่วงว่านะครับผมเล่าข่าว เล่าหรือนะครับผมคือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงใหม่ นี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถือไป
แก้วนะครับ
เสียงเลยอ่ะมึง
ไม่มันมีมันตอบ
หนูว่าได้ยินหนูว่าได้ยินเสียงข้างใน
มีของไปแลกมีของไปแลกของขวัญละ
กล้องมีตากล้องจอไป
เอา ไปขายดีกว่าเว้ย
เดี๋ยว มา250ประมูล
หาอะไรเติมน้ำมันหน่อย
นะครับ